ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ครับชุมแพ เบ่งปันสูตร2ตัว2ตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ3 5 3 5 2 5 4 5 2 5 3 5 4นะ เบ่งปาน3คู่นะเบ่งปาน3คู่ เดี๋ยวทันที่แล้วก็ผ่านนะ2 2จับคู่ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน5 2 5 3 5 5 4ไปต่อครับใบนี้บนล่าง ใบนี้ครับแนวทางบนล่าง ก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม5 2 5 3 6 2 6 3 5 6นะ5 2 5 3 6 2 6 3 5 6นะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ ผ่านตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วผ่าน2ตัวจับคู่ก็จะได้5คู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่างบางครั้งหลายตัว บางครั้งก็น้อยตัว ในทันใหม่นี้ครับ0 2 3 4 6นะ0 2 3 4 6ก็แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา แนวทางที่แล้ว91235ผ่าน2นะ แนวทางใหม่นี้ครับ02346นะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยดับเหลือเด่นหลักร้อย ดับเหลือเด่นหลักร้อยนะ ก็แบ่งปันดาบ1689เหลือเด่น02345เหลือเด่น02345ดับ5ตัวเด่น5ตัวนะดับ5ตัวเด่น5ตัว ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยตัวเดียว10หน่วยล่าง ตัวเดียว10หน่วยล่าง ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวนะแบ่งปันตัวเดียว5แบ่งปัน5ตัวเดียว อดีตที่แล้วแบ่งปัน2ต่อไปครับผม ใบนี้ วิ่ง3ตัวนะวิ่ง3ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในทางที่แล้วผ่าน2 2นะ ในทางใหม่นี้ครับ8 9 7 8 9 7นะ8 9 7 8 9 7ไปต่อครับผมใบนี้ครับ หลักหน่วยบนหลักหน่วยบน0 1 2 3 4 0 1 2 3 4อดีตที่แล้ว8 9 0 1 2ผ่าน2ไปต่อครับผมใบนี้ แบ่งปันทานของพฤหัส ก็แบ่งปันทานเด่นล่าง29 29อดีตที่แล้วผ่าน2แนวทางใหม่นี้ครับ52แบ่งปัน52นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ตัวเดียวล่างวิ่ง5ตัวเดียว เบ่งปัน57 52เบ่งปัน57 52นะ57และก็52แนวทางคู่2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ2สูตร เบ่งปันชูน1 4 1กับ4นะท่านผู้ชมเนาะอดีตที่แล้ว2 2เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน1กับ4นะเบ่งปันให้แล้วนะ เบ่งปันให้แล้วนะ ใบนี้ครับโยกคลุด เบ่งปันชุดล่าง55 56 57 58 55 56 57 58นะ เบ่งปัน4ชุดนะเบ่งปัน4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมดับ10ล่าง เบ่งปานดับ3เบ่งปานดับ3ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว เดี๋ยวทันที่แล้วเบ่งปาน4เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน3นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมเวียงพิง10บน3 4 5 6 7 8 9 0 3 4 5 6 7 8 9 0 8ตัวนะ แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับ ใบนี้ครับดับ10หน่วยบน ดับ5เบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ดับ5ตัวเดียว แนวทางที่แล้วดับ0ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เด่นบนจับคู่ เด่นบนจับคู่เนาะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน2ตัวเดียวแบ่งปันตัวเดียว2แบ่งปัน2ตัวเดียวนะ จับคู่นะจับคู่นะ แนวทางใหม่นี้ชูนนะชูน02กับ82ชูน2ใบนี้ครับวันนเรศวร แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง034578 034578นะ แบ่งปัน6ตัวอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่างแบบ3ตัว687 678นะ678ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัว15 25 35 45 05 16 26 36 46 06 17 27 37 47 07 18 28 38 48 08 19 29 39 49 09เด่น7กับ8นะ ต่อไปครับผมใบนี้2สูตรชน1 2 8ปานปาน2สูตรชูนสูตรที่1สูตรที่2ชุด1 2 1 2 8นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ2ตัวตรอง2ตัวบนนะ ก็แบ่งปัน ก็แบ่งปัน แบ่งปัน5 6แบ่งปัน5 6 6 5แบ่งปัน2ชุดนะ แบ่งปัน2ชุดท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปต่อกระผมใบนี้ หลักหน่วย หลักหน่วยล่าง3 4 5 3 4 5 อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4แล้วก็5 3 4 5ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ยครบ10หน่วยบน ครบ10หน่วยบนเนาะ ก็แบ่งปัน1 0 2 3 5 6 7และก็ครบ10หน่วยบนนะดับ8 9ดับ8 9ดับ8ดับ9นะ ต่อไปกระผมใบนี้ หลักหน่วยบน4ตัว4 6 7 8 4 6 7 8นะ4 6 7 8 4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง4 6 7 8ไปต่อกระผมใบนี้เด่นตัวเดียวเบ่งปาน5ตัวเดียว เบ่งปาน5ตัวเดียว แนวทางที่แล้วเบ่งปาน2ตัวเดียวแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปาน5ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักหน่วยแบบ3ตัว คูณเพชร ก็แบ่งปัน6 7 8 6 7แล้วก็8นะ3ตัว แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ เดี๋ยวท่านที่แล้ว4 5 6เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8ไปต่อครับผมใบนี้ หลักร้อยชุน อดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม ชูน3ตัวเดียวเนาะ ชูน3ตัวเดียว ชูน3ตัวเดียวนะหลักร้อยนะ เดี๋ยวท่านที่แล้วชูน1 2 8เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันชูน3ตัวเดียว ชูนตัวเดียว3ชูน3ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย10ล่าง4ตัวคนเพชร ก็แบ่งปัน5 6 8 3 5 6 8และก็3 5683 แนวทางที่แล้ว2359ต่อไปครับผมแต้ม10หน่วยล่างแต้ม10หน่วยล่าง อดีตผ่านนะ ในตอนใหม่นี้ครับผม7403และก็568912ก็แบ่งปันเด่น6ตัวดับ4ตัวนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน ดับ 6ตัวเด่น4ตัวนะ สีแดงเด่นสีฟ้าดับนะโทษที เด่นเต็ม10หน่วยเต็ม4เต็ม7เต็ม0เต็ม3นะ ต่อไปครับผมใบนี้เพนเบงปานแนวทาน3ตัววิ่ง110หน่วย ก็แบ่งปัน254นะ254เนาะ ก็อดีตที่แล้ว254เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน254ต่อไปครับใบนี้ลักหน่วยบน เอกเมืองย่า ก็แบ่งปัน2สูตรนะชูน01256 2สูตรชูน01256นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่ล่างจับคู่ล่าง จับคู่ล่างนะ50 60 80 90 51 61 81 91 57 67 87 97นะ ก็แบ่งปันแนวทานคู่2ตัวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทาน สูตร2ตัวล่าง แบ่งปัน5จับคู่กับ5 6 7 5 7 6 7 5 5 5 7 5 6 5 5ต่อไปครับ ต่อไปท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคลิปนี้ขอบคุณและก็ ขอสวัสดีครับผม